เขมรเข้าขั้นอาการลำบากแล้วคุณผู้ชมล่าสุดพี่แกบอกว่าประเทศไทยชอบใส่ร้ายเขาที่พวกคุณทำแบบนี้หาว่าพวกเราไม่จ้างกรรมการต่างประเทศเข้ามาช่วยในการตัดสินเป็นเพราะพวกคุณนั้นไม่อยากให้เขมรของเรามีหน้ามีตาและที่สำคัญพวกคุณอยากจะได้เหรียญทองมากเกินไปจนตัวสั่นถูกต้องไหมล่ะประเทศไทยนี่เป็นเนื้อหาที่ผมแปลมาจากคอมเมนต์ของผู้ชายคนนี้ที่ได้ออกมาเม้นนะในเพจของกัมพูชาแต่มันก็ช่างสวนทางกับต่างประเทศที่เขาบอกว่าประเทศไทยไม่ก็เวียดนาม2ประเทศนี้จะได้เป็นเจ้าเหรียญทองอย่างแน่นอนกัมพูชาคงจะได้อันดับรองบ๊วยจากมาเลเซียมาเลเซียอาจจะได้ที่10ของอาเซียนก็ได้ในการแข่งขันในครั้งนี้ใครจะไปรู้แต่ก็ยังว่าแหละครับคุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้ในการแข่งขันซีโกงในซีเกมของประเทศกัมพูชาจากเหรียญทองอันดับบ๊วยอาจจะกลายเป็นอันดับหนึ่งก็ได้จากกีฬาพื้นบ้านของเขาถ้าจะมองว่าประเทศไทยใส่ร้ายคุณหาว่าประเทศไทยกล่าวหาคุณผมว่าไม่ใช่นะครับเพราะต่างชาติเขาก็รู้ดีว่าใครกันแน่ที่ชอบเกมวัฒนธรรมอันนี้พูดแบบไม่ได้เข้าข้างประเทศไทยเราเองนะแต่ต่างชาติเขาก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่ากัมพูชาคือประเทศแห่งการก๊อปปี้นักก๊อปปี้จีนก็คือประเทศกัมพูชานี่แหละครับงานนี้เรียกว่าพี่แกลงทุนสุดตัวทุ่มสุดตัวจริงๆโดยการจ้างนักร้องชื่อดังประจำกัมพูชา2ท่านเป็นผู้หญิง1คนและผู้ชาย1คนมาทำการร้องเพลงเปิดตัวซีเกมหรือว่าซีโกงในครั้งนี้ที่กัมพูชาจัดขึ้นที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือเขมรพยายามสร้างภาพออกมาว่าเนี่ย PTR ของเขาเนี่ยมีการวิ่งกันทั่วไปหมดเลยนักกีฬาทุกคนออกมาระดมตื่นตัวมีการฝึกซ้อมมีการ test ก่อนจะมีการแข่งขันจริงก่อนพิธีเปิดเรียกว่าอะไรเป็นหน้าเป็นตาเขมรพี่แกก็ทุ่มสุดตัวแล้วครับงานนี้ต่างชาติเขาก็ดูกันออกทั้งนั้นแหละครับว่านี่มันคือการสร้างภาพแต่ละคนที่เขาจ้างมาวิ่งก็ได้ข่าวมาว่ามีการจ้างกันมาวิ่งกันด้วยนะคุณผู้ชมของฟรีไม่มีจริงในกัมพูชาทุกอย่างต้องเป็นเงินได้ข่าวว่าพี่แกเกณฑ์แม้กระทั่งคนขอทานข้างถนนมาใส่เสื้อมาใส่ชุดออกมาวิ่งรณรงค์เพื่อสร้างภาพและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เขมรนั้นมีการปล่อยเพลงหลังจากที่เขมรนั้นมีคลิป VR ตัวอย่างออกมาว่านี่คือสุดยอดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ดีที่สุดภายในกัมพูชาและยิ่งใหญ่ที่สุดภายในอาเซียนแหมพูดไม่อายปากเลยนะยิ่งใหญ่ที่สุดภายในอาเซียนแต่ที่เวียดนามจัดล่ะไม่ยิ่งใหญ่หรือไงอ่ะเราเล่นนะคำเตือนคลิปนี้ไม่ค่อยจะมีสาระในเนื้อหาคอมเมนต์สักเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมวิจารณ์ได้แต่อย่า reaction และถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันเลยครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้ออกมาวิจารณ์เพลงเปิดตัวของซีเกมครั้งนี้ไปว่าคือเดียนไม่เข้าใจเลยครับว่าทำไมพวกเขาถึงใช้เพลงเป็นภาษาบ้านเกิดของพวกเขาฟังก็ยากภาษาก็ไม่เข้าใจพวกเขาต้องการจะสื่ออะไรคะต้องการจะสื่อว่าตัวเองนั้นคือชาวกัมพูชาอย่างนั้นหรือต้องการจะสื่อว่านี่คือภาษาวัฒนธรรมของพวกคุณอย่างเต็มรูปแบบอย่างนั้นต่างชาติเขาฟังไม่เข้าใจภาษาของพวกคุณมันฟังยากและฉันก็ไม่เข้าใจความหมายของมันเลยแม้แต่มิลเดียวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันอยากให้พวกคุณแก้ไขและปรับปรุงนะยังมีเวลาแค่บทเพลงฉันคิดว่าพวกคุณน่าจะแปลเป็นภาษาอังกฤษได้นะฮะขอบคุณฮะในคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมก็เป็นผู้ชายคนนี้ได้มาตอบกับผู้หญิงคนแรกไปว่าพวกเขาใช้ภาษาโบราณพวกเขาไม่ได้ใช้ภาษาแบบมนุษย์มนาทั่วไปที่พวกเราใช้กันอยู่ภาษาของพวกเขานั้นมันแย่จริงๆนี่เป็นการไม่เข้าถึงอารยธรรมนี่เป็นการเข้าไม่ถึงประเทศเพื่อนบ้านที่อุตส่าห์เข้าร่วมของพวกคุณแทนที่พวกเขาจะเข้าใจความหมายแต่พวกคุณกลับไปทำให้พวกเขาเข้าใจอย่างน้อยๆพวกคุณก็น่าจะใส่ title ซับไว้บ้างว่ามันแปลถึงอะไรพูดถึงอะไรอันนี้เป็นภาษาพวกคุณล้วนๆไม่มีคำแปลไม่มีอะไรเลยแล้วใครจะไปเข้าใจถามจริงๆเถอะคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้รู้สึกจะเป็นนักวิชาการได้ออกมาบอกไว้ว่าทำไมฮุนเซนพวกเขาถึงทำแบบนี้นี่คืออะไรพวกคุณขนกองทัพมาเพื่ออะไรต้องการจะปฏิวัติอาเซียนหรืออย่างไรเอามาคุ้มกันนักกีฬาแน่ใจหรือเปล่านี่พวกคุณเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยระดับไหนกันแน่เนี่ยช่วยบอกผมทีมีทั้งรถหุ้มเกราะรถถังยานพาหนะที่หุ้มเกราะโดยตรงตกลงว่านี่คือรถขนทหารหรือว่ารถขนนักกีฬากันแน่ทำไมมาดูน่ากลัวพิกล คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมก็เป็นอีกคนหนึ่งได้มาตอบนักวิชาการคนนี้ไว้ว่าคืนนี้ใช้ไม่รู้อะไรบ้างเลยนะคุณก็รู้ว่าประเทศของพวกเขานั้นมีความปลอดภัยต่ำมาตรฐานของพวกเขานั้นไม่ถึงระดับที่พวกเราต้องการเพราะฉะนั้นการขนรถถังการขนยานพาหนะหุ้มเกราะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะพวกเขาไม่รู้ว่านักกีฬาหากแข่งชนะภายในประเทศของเขาจะโดนก้อนหินบ้างหรือเปล่าจะโดนลอบทำร้ายบ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบนี้ฉันคิดว่าเขาทำถูกต้องแล้วแหละแต่ฉันว่าฮุนเซนคุณควรคิดให้ดีก่อนนะรถรับส่งนักกีฬาจะเป็นสภาพแบบไหนร้อนหรือเปล่าติดแอร์หรือไม่ก็ยังไม่รู้คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมมาจากประเทศฟิลิปปินส์เขาได้มาพูดถึงซีเกมครั้งนี้ไปว่าตกลงว่านี่มันคือซีเกมหรือตกลงว่าพวกคุณต้องการจะขนทัพไปรบกับประเทศอื่นเขาทำไมการประชุมถึงมีแต่ตำรวจและทหารยศใหญ่ๆเท่านั้นมานั่งรับชมตกลงว่าพวกคุณต้องการจะแสดงแสนยานุภาพของกองทัพของพวกคุณเท่านั้นเองหรือนี่คือซีเกมนี่คือการกีฬาไม่ได้ต้องการดูกำลังภายในประเทศของคุณว่ามีกำลังรบมากเพียงใดเพราะฉะนั้นความคิดของพวกคุณมันโง่เขลาคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้ออกมาบอกไว้ว่าแค่พวกเขามันกินได้แค่นั้นไงคุณไม่รู้อะไรหรือไงถ้าเกิดพวกเขาทำได้ดีมากกว่านั้นพวกเขาคงทำไปแล้วแทนที่จะจ้างคนสวยๆพริตตี้ PR หน้าตาดีๆมาเชียร์แต่พวกเขากลับเลือกทหารมาเป็นหน้าเป็นตาของกองทัพภายในบ้านของเขาทำแบบนี้ชาติไหนจะอยากไปอยู่กับพวกคุณทำแบบนี้ใครจะอยากต้องการอยู่ในประเทศของคุณทำแบบนี้นักกีฬาภายในประเทศอื่นเขาต้องการจะไปแข่งภายในประเทศของคุณอย่างมีความสุขได้อย่างไรเหนื่อยกับประเทศของเขาจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นนักวิชาการของชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มากล่าวต่อไว้ว่า
การที่มีกองทัพเผด็จการภายในประเทศทหารจะกุมอำนาจทั้งหมดและนี่คือกัมพูชาทหารควบคุมอำนาจคนรวยจะรวยมากไปในกัมพูชาคนจนจะจนมากไปในกัมพูชาคนที่มีกินก็จะมีกินไปทั้งชาติและนี่คือกัมพูชาซีเกม
คอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศฟิลิปปินส์ครับเขาได้มาพูดถึงการที่กัมพูชาได้ออกมาพูดว่าประเทศไทยใส่ร้ายเขาเขาได้มาตอบแทนประเทศไทยไว้ว่าคือประเทศไทยเนี่ยไม่เคยใส่ร้ายใครนะฉันว่าพวกคุณน่าจะมีอคติกับประเทศไทยมากเกินไปใครกันแน่ที่ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของประเทศไทยและใครกันแน่ที่ชอบเคลมวัฒนธรรมของประเทศคนอื่นมาเป็นของตนเองโดยที่ต่างชาติเขาก็รู้ว่าประเทศไหนคือต้นตำรับและประเทศไหนคือเจ้าศิลปะที่แท้จริงซึ่งพวกคุณมันคือประเทศหลอกลวงอ่ะเพราะฉะนั้นฉันขอบูลลี่พวกคุณขอแบนพวกคุณนะคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้ออกมาตอบกับผู้หญิงคนนี้ไว้ว่าพูดไปก็เท่านั้นแหละพูดไปมันก็เหมือนกับพูดกับอากาศถ้าเกิดว่าพูดกับพวกเขาคุณเคยพูดกับคนที่ไม่รู้ภาษาไหมคุณเคยพูดกับคนที่อ่านอังกฤษไม่ออกแต่พวกเขาบอกว่าเขาอ่านอังกฤษออกเขาไม่เข้าใจความหมายเขาไม่เข้าใจว่าอะไรควรพัฒนาก่อนพัฒนาทีหลังพวกเขาทำแบบไม่มีระบบขั้นตอนพวกเขาดีแต่สร้างภาพในสิ่งที่ประชาชนทั่วไปเขารู้ภายในนอกประเทศว่าพวกเขาทำไม่ถูกต้องผิดตั้งแต่การก่อสร้างบ้านพักนักกีฬาแล้วและผิดทุกๆอย่างตามหลักสากลนี่คือกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอินโดนีเซียครับเขาได้มาพูดถึงกัมพูชาไว้ว่านอกจากคุณจะไม่เตรียมตัวแล้วนอกจากคุณจะไม่ใส่ใจในการแข่งขันซีเกมอย่างที่แท้จริงแล้วพวกคุณมันห่วงแค่อย่างเดียวคือเรื่องการสร้างภาพให้ต่างชาติเขาเชื่อว่าประเทศของคุณนั้นเชื่อมั่นทำให้นักท่องเที่ยวนั้นต้องการจะไหลเข้าไปเที่ยวกัมพูชาให้มากขึ้นเดี๋ยวนี้โลกมันไปถึงไหนกันแล้วเทคโนโลยีมันก้าวหน้าล้ำสมัยไปถึงไหนพวกคุณเพิ่งจะมีอินเทอร์เน็ตใช้ไปในไม่กี่ปีนี้และพวกคุณยังล้าหลังอยู่คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้เขาได้มาตอบเพื่อนเขาไว้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวที่พวกเขาเพิ่งเข้าถึงยังมีอีกหลายๆเรื่องที่พวกเขายังไม่รู้แต่พวกเขาก็ทำเป็นรู้เพราะพวกเขาต้องการจะได้หน้ พวกเขาทำเป็นฉลาดแต่พวกเขายังโง่นี่คือความจริงนะคะอย่าโกรธนะคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้ออกมาบอกไว้ว่ากัมพูชาไม่มีประเทศไหนเขาต้องการจะใส่ร้ายคุณหรอกและประเทศไทยก็ไม่เคยใส่ร้ายคุณด้วยซ้ำพวกเขาคือเพื่อนบ้านที่ดีกับประเทศของเราพวกเขาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกับทุกๆประเทศประชากรภายในประเทศของคุณต่างหากที่ไม่ดีกัมพูชาดีแต่ต่อว่าใส่ร้ายไม่ฟังถูกปลุกปั่นได้ง่ายถูกชักจูงได้ง่ายเพราะพวกคุณขาดแนวความคิดการวิเคราะห์แยกแยะอย่างถูกต้องพวกคุณคิดไม่ได้เชื่อแต่สื่อภายในบ้านของพวกคุณฮุนเซนเกิดจากอะไรก็เกิดจากประชาชนคนธรรมดาภายในประเทศแล้วแต่งตั้งตัวเองเป็นถึงสมเด็จฮุนเซนถูกต้องไหมนี่คือแนวความคิดแบบล้าหลังและพวกคุณตกอยู่ใต้อำนาจของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้ออกมาตอบแทนประเทศไทยไว้ว่าประเทศไทยพวกเขาไม่มีใครหรอกนะที่มาว่าคนอื่นก่อนประเทศไทยไม่เคยดูถูกประเทศไหนหากประเทศนั้นไม่ดูถูกพวกเขาก่อนและฉันมีเพื่อนเป็นคนไทย My friend ของฉันอยู่ที่กรุงเทพและเป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดและเจริญที่สุดภายในประเทศไทยพวกเขาได้กล่าวไว้ว่ากัมพูชาเคลมวัฒนธรรมทุกอย่างอาทิเช่นมวยไทยศิลปะการต่อสู้กีฬาสากลวัฒนธรรมการแต่งกายและแทบจะทุกอย่างที่กัมพูชาเอาไปแอบอ้างล้วนแล้วแต่เป็นของคนไทยเกือบจะ 100% พวกเขาเป็นประเทศก๊อปปี้และฉันไม่ชอบกัมพูชาและความคิดเห็นสุดท้ายครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดไว้ว่าซีเกมครั้งนี้จะเป็นซีเกมที่น่าเบื่อที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยรับชมมาพวกเขาไม่มีอะไรเลยที่เป็นของตนเองเอาเป็นว่าให้ซีเกมครั้งนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าประเทศของคุณนั้นยังน่าคบอยู่ไหมและในซีเกมครั้งนี้จะพิสูจน์ว่าพวกคุณเหมาะสมไหมที่จะอยู่ในอาเซียนต่อไปหากพวกเรามีการลงชื่อว่าจะขอแบนประเทศกัมพูชาออกจากอาเซียนทั้งหมดมากกว่า5ประเทศนั่นหมายความว่ากัมพูชาจะไม่ได้อยู่ในอาเซียนอีกต่อไปและพวกคุณจะกลับไปสู่ยุคเก่า